มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก เปิดวารสารวิชาการชื่อดัง พี เอ็น เอ เอส แล้วต่างตะลึง เพราะข้อมูลที่ปรากฏหน้าพวกเขากำลังเปลี่ยนความเข้าใจของโลกไปตลอดกาล ต้นกำเนิดการเลี้ยงไก่แห่งแรกของโลก ไม่ได้อยู่ที่จีน ไม่ได้อยู่ที่อินเดีย แต่อยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาโคราช ที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินชื่อ บ้านโนนวัด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา หมู่บ้านธรรมดาที่ชาวบ้านเดินทำนาทำไร่กันมาหลายร้อยปี ไม่มีใครรู้เลยว่า ทุกครั้งที่เดินบนผืนดิน พวกเขากำลังเดินบนศพของบรรพบุรุษตัวเอง ที่นอนหลับอยู่ใต้เนินดินมากกว่า สี่พัน ปี เรื่องราวเริ่มจากเด็กๆในหมู่บ้าน พวกเขาบอกว่าทุกครั้งที่ฝนตก มักจะมีลูกปัดสีสันสวยงามโผล่ขึ้นมาจากดิน ลูกปัดแปลกๆ ที่ไม่เหมือนของที่เคยเห็น ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน จนกระทั่งนักโบราณคดีมาถึง แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย วันนี้เราจะไปค้นหาความลับใต้เนินดิน หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่กำลังเขย่าความเข้าใจของโลกทั้งใบ บ้านโนนวัดตั้งอยู่กลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ของตำบลพลสงคราม ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมาไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หมู่บ้านเล็กๆ ที่มีบ้านเรือนไม่กี่หลังคาเรือน คนในหมู่บ้านทำนาทำไร่ใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่สิ่งที่พิเศษคือ หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่บนเนินดิน เนินที่ดูธรรมดา แต่กลับซ่อนความลับมหาศาลไว้ภายใน ชื่อหมู่บ้านโนนวัด มาจากคำว่าโนน ที่แปลว่าเนินดิน และวัด เพราะบริเวณทางเข้าหมู่บ้านด้านทิศใต้ เคยมีวัดเก่าตั้งอยู่ มีโบสถ์อยู่บริเวณศาลากลางหมู่บ้าน นี่คือหมู่บ้านธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีอะไรน่าสนใจ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เมื่อกรมศิลปากร และมหาวิทยาลัยโอทาโกจากประเทศนิวซีแลนด์ เริ่มโครงการขุดค้นทางโบราณคดี พวกเขาเริ่มต้นด้วยความสงสัยง่ายๆว่า ใต้เนินดินนี้มีอะไร แต่เมื่อเปิดหลุมขุดค้นครั้งแรก สิ่งที่พบทำให้ทุกคนต้องหยุดหายใจ ใต้ผืนดินที่ดูธรรมดานี้ไม่ใช่แค่ชั้นดินธรรมดา แต่เป็นชั้นแห่งเวลาที่บันทึกเรื่องราวของมนุษย์ไว้มากกว่า สี่พัน ปี ชั้นแล้วชั้นเล่า แต่ละชั้นคือยุคสมัย ยุคหินใหม่ ยุคสำริด ยุคเหล็ก และยุคประวัติศาสตร์ตอนต้น ทั้งหมดอยู่ที่นี่ซ้อนทับกันเป็นชั้นๆ เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนขึ้นโดยคนรุ่นแล้วรุ่นเล่า และที่น่าทึ่งที่สุดคือมันไม่เคยขาดตอน นั่นหมายความว่าคนที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่ สี่พัน กว่าปีก่อน พวกเขาไม่ได้หายไปไหน พวกเขาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ต่อเนื่อง มีลูกหลานสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ นั่นหมายความว่าคนที่เดินอยู่ในหมู่บ้านโนนวัดวันนี้ พวกเขาคือลูกหลานของคนโบราณที่อยู่ใต้เนินดินนั่นเอง พวกเขาคือบรรพบุรุษของคนลุ่มน้ำมูล คนอีสานในปัจจุบัน การค้นพบนี้ทำให้บ้านโนนวัดกลายเป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สุดในประเทศไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะไม่มีที่ไหนในภูมิภาคนี้ที่เราสามารถติดตามเรื่องราวของมนุษย์ได้ยาวนานขนาดนี้ แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น สิ่งที่พวกเขาพบในหลุมขุดค้น จะทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า เราเข้าใจคนโบราณผิดมาตลอดหรือเปล่า เมื่อนักโบราณคดีเริ่มขุดลงไป พวกเขาพบหลุมหนึ่ง สองหลุม สิบหลุม ยี่สิบหลุม จนในที่สุด พวกเขาพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณทั้งหมด หกร้อยสามสิบห้า โครง นอนหลับอยู่ในพื้นที่เดียวกัน แต่ที่น่าสนใจไม่ใช่แค่จำนวน แต่คือสิ่งที่ฝังอยู่กับเขา โครงกระดูกแต่ละโครงถูกฝังพร้อมกับของอุทิศ ภาชนะดินเผาสวยงามกว่า สี่พัน ชิ้น ที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ ลวดลายประณีต ทำด้วยฝีมือระดับช่างชำนาญ เครื่องประดับจากกระดูกสัตว์ เปลือกหอย และสิ่งที่น่าสนใจที่สุด ลูกปัดสีสันสวยงามที่มาจากที่อื่นที่ไม่มีในท้องถิ่น ลูกปัดเหล่านี้บอกเรื่องราวที่น่าทึ่ง คนโบราณที่นี่ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว พวกเขามีการค้าขาย มีการติดต่อกับคนต่างถิ่น มีเครือข่ายทางการค้าที่กว้างขวาง แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ แว่ดินเผามากกว่า หนึ่งพัน ชิ้น นั่นคือเครื่องมือสำหรับทอผ้า พวกเขาทอผ้าเอง ใช้เองได้ มีทักษะ มีความรู้ มีวัฒนธรรมของตัวเอง และจากการวิเคราะห์กระดูกสัตว์ที่พบ เราเริ่มเข้าใจว่าพวกเขากินอะไร อาศัยอยู่ยังไง พวกเขาเลี้ยงควาย ทำนา ปลูกข้าว จับปลาจากแม่น้ำลำธาร กระดูกปลาช่อนที่พบมีอายุกว่า สามพัน ปี บอกเราว่าปลาช่อนที่เราเห็นในตลาดวันนี้ มันมีอยู่ในชีวิตของคนโบราณมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว แต่การค้นพบที่สำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของโลกทั้งใบ คือ กระดูกไก่ กระดูกไก่เล็กๆ ที่ถูกฝังอยู่ในหลุมศพ นักวิจัยนำไปวิเคราะห์ด้วยเทคโนโลยีทันสมัย และผลที่ออกมาทำให้ทุกคนตะลึง กระดูกไก่นี้มีอายุ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ ปี และที่สำคัญกว่านั้น มันคือไก่บ้านไม่ใช่ไก่ป่า นั่นหมายความว่าคนโบราณที่บ้านโนนวัด พวกเขาเลี้ยงไก่ได้สำเร็จตั้งแต่เมื่อ สาม พันหกร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อน และนี่คือหลักฐานการเลี้ยงไก่ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ก่อนหน้านี้โลกเชื่อกันว่า คนจีนหรือคนอินเดียเป็นคนแรกที่เลี้ยงไก่ แต่การค้นพบที่บ้านโนนวัดเปลี่ยนทุกอย่าง มันบอกว่าคนในดินแดนสุวรรณภูมินี้ พวกเขาเก่งกว่าที่โลกคิด พวกเขาเป็นผู้บุกเบิก พวกเขาคือต้นกำเนิด และยิ่งไปกว่านั้น รูปแบบการฝังศพของเขาบอกเรื่องราวที่น่าสนใจมาก บางโครงนอนหงายเหยียดยาว บางโครงนอนงอเข่า และที่พิเศษที่สุดคือศพเด็กทารกถูกฝังในหม้อดิน ลองนึกภาพดูครับ เมื่อ สี่พัน กว่าปีก่อน พ่อแม่คนหนึ่งกำลังโศกเศร้าเพราะลูกตาย พวกเขาอุ้มร่างเล็กๆของลูก วางลงในหม้อดินที่เตรียมไว้อย่างประณีต แล้วฝังลงในดิน พร้อมกับความหวังว่าอาจจะได้พบกันอีกในชาติหน้า นี่ไม่ใช่แค่การฝังศพ นี่คือพิธีกรรม คือความเชื่อ คือความรัก คือความหวังของมนุษย์ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย ไม่ว่าจะผ่านมา สี่พัน ปี หรือ สี่พัน ล้านปี และเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ เราก็เริ่มเข้าใจว่า คนโบราณเหล่านี้ไม่ได้ต่างจากเราเลย พวกเขารัก พวกเขาเศร้า พวกเขามีความหวัง พวกเขามีความกลัว พวกเขาเป็นมนุษย์เหมือนเรา ตอนนี้ลองหยุดคิดสักครู่นะครับ ถ้าคนโบราณที่บ้านโนนวัดเก่งขนาดนี้ ทำไมโลกถึงไม่รู้จักพวกเขา ทำไมเราไม่เคยได้ยินชื่อบ้านโนนวัด เพราะมีอีกที่หนึ่งที่โลกรู้จักดีกว่า นั่นคือบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี แหล่งโบราณคดีที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า บ้านเชียงมีอายุประมาณ ห้าพันหกร้อย ปี มีภาชนะดินเผาลายเขียนสีแดงที่สวยงาม มีชื่อเสียงไปทั่วโลก มีพิพิธภัณฑ์ มีนักท่องเที่ยวมาเยือน แต่บ้านโนนวัด เงียบ ทั้งๆที่หลักฐานที่ขุดค้นได้จากบ้านโนนวัด มีมากกว่า สมบูรณ์กว่า และที่สำคัญมันเปลี่ยนความเข้าใจของโลก ทำไม คำตอบง่ายมากครับ เพราะไม่มีใครเล่า บ้านเชียงถูกค้นพบก่อน เป็นที่รู้จักก่อน เข้าสู่สายตาสาธารณะก่อน จึงได้รับการสนับสนุนและประชาสัมพันธ์มากกว่า แต่บ้านโนนวัด การขุดค้นเริ่มต้นช้ากว่า และส่วนใหญ่เป็นความร่วมมือระหว่างนักวิชาการ ทำงานอย่างเงียบๆ ไม่ค่อยมีการประชาสัมพันธ์ จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสอง เมื่องานวิจัยเรื่องไก่ออกมา โลกถึงได้หันมามอง แต่ในประเทศไทย คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เรื่องนี้ สื่อไทยไม่ค่อยให้ความสนใจ บางคนอาจเห็นข่าวผ่านๆแล้วก็ลืม และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ บ้านโนนวัด มันไม่ใช่แค่แหล่งโบราณคดีอีกแห่งหนึ่ง มันคือหลักฐานที่บอกโลกว่า บรรพบุรุษของเรา คนอีสานโบราณ พวกเขาทรงพลังกว่าที่โลกคิด พวกเขาฉลาดกว่าที่โลกเข้าใจ พวกเขาเป็นผู้บุกเบิก เป็นนวัตกร เป็นต้นกำเนิดของสิ่งที่โลกใช้กันทุกวันนี้ ไก่ที่เรากินทุกวัน มันเริ่มต้นที่นี่ที่บ้านโนนวัด และการค้นพบนี้ทำให้เกิดคำถามใหม่มากมาย ถ้าพวกเขาเป็นคนแรกที่เลี้ยงไก่ได้สำเร็จ แล้วพวกเขาทำอะไรอีกที่โลกยังไม่รู้ พวกเขาเริ่มต้นอะไรอีกที่เรายังไม่ค้นพบ นักโบราณคดียังขุดค้นเพียง ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมด นั่นหมายความว่ายังมีอีก เก้าสิบเก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่รอให้เราค้นหา ใต้เนินดินที่ดูธรรมดานี้อาจซ่อนความลับอีกมากมายที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของโลก และนั่นคือสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุด เราเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บ้านโนนวัดได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการให้เป็นมรดกจังหวัดนครราชสีมา มีงานเปิดป้ายอย่างเป็นทางการ มีชาวบ้านมาร่วมงานกว่า ห้าร้อย คน ทุกคนภูมิใจ เพราะพวกเขาเพิ่งรู้ว่า ทุกวันที่เดินอยู่บนผืนดินนี้ พวกเขากำลังเดินบนเรื่องราวของบรรพบุรุษที่ยิ่งใหญ่ ปัจจุบัน บ้านโนนวัดยังคงเป็นหมู่บ้านเล็กๆธรรมดา ไม่มีนักท่องเที่ยวมากมายอย่างบ้านเชียง ไม่มีพิพิธภัณฑ์ใหญ่โต ชาวบ้านยังทำนาทำไร่ใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างที่เคยเป็นมา แต่ความหมายของมันเปลี่ยนไปแล้ว นี่ไม่ใช่แค่หมู่บ้านธรรมดา นี่คือจุดเล็กๆบนแผนที่ที่เปลี่ยนความเข้าใจของโลก นี่คือที่ที่บอกเราว่า บรรพบุรุษของเรามีความสำคัญต่อโลกมากกว่าที่เราคิด เมื่อ สี่พัน กว่าปีก่อน ก่อนที่จะมีพีระมิดอียิปต์ ก่อนที่จะมีกำแพงเมืองจีน ก่อนที่โลกจะรู้จักอาณาจักรขอม หรืออารยธรรมใหญ่ๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่ง กลางทุ่งนาที่ดูธรรมดา พวกเขากำลังสร้างอารยธรรม กำลังค้นพบ กำลังบุกเบิก กำลังทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน และเมื่อพวกเขาประสบความสำเร็จในการเลี้ยงไก่ครั้งแรก พวกเขาไม่รู้หรอกว่า สิ่งที่พวกเขาทำวันนี้จะแพร่กระจายไปทั่วโลก จะกลายเป็นอาหารหลักของมนุษยชาติ จะเลี้ยงโลกทั้งใบ แล้ววันนี้เมื่อเราเปิดตู้เย็น เห็นไก่แช่แข็ง เมื่อเรานั่งกินข้าวมันไก่ริมทาง เมื่อเราไปซื้อ เค เอฟ ซี หรือสั่งพิซซ่าหน้าไก่ เราอาจไม่เคยคิดเลยว่า ทุกอย่างเริ่มต้นที่นี่ ที่หมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนานครราชสีมา เมื่อ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อน นี่คือพลังของการค้นพบทางโบราณคดี มันไม่ใช่แค่การขุดหากระดูกเก่าๆ มันคือการค้นหาความจริงเกี่ยวกับตัวเราเอง ว่าเรามาจากไหน บรรพบุรุษของเราเป็นใคร และพวกเขาสร้างอะไรไว้ให้เรา บ้านโนนวัด คือคำตอบหนึ่งที่บอกเราว่าเราควรภูมิใจในบรรพบุรุษของเรา พวกเขาอาจไม่ได้สร้างปราสาทหินใหญ่โต พวกเขาอาจไม่ได้เป็นกษัตริย์หรือเจ้านาย แต่พวกเขาสร้างอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่า พวกเขาสร้างรากฐานของอารยธรรม สร้างวิถีชีวิต สร้างความรู้ สร้างวัฒนธรรม ที่เราสืบทอดกันมาจนถึงวันนี้ และใต้เนินดินที่ดูสงบเงียบนี้ ยังคงซ่อนเรื่องราวอีกมากมาย รอให้เราค้นหา รอให้เราเข้าใจ รอให้เราบอกต่อให้โลกรู้